มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับในเช้าของวันนี้ครับ ในเช้าของวันนี้ ซึ่งก็เป็นเช้าของวันศุกร์นะฮะเช้าของวันศุกร์วันนี้ผมก็เลยขอเริ่มต้นจากเรื่องราว เรื่องที่ทำให้สบายใจก่อนนะฮะเอาเป็นว่าเริ่มต้นจากวันข่าวคราวที่ทำให้เราสบายใจก่อน ปัจจุบันนี้เรามีปัญหาก็คือว่าควายนะฮะนับวันนี้จะ ล้มหายตายจากไปและก็จะเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีครับจนกระทั่งจำเป็นจะต้องมีการก่อตั้งอนุรักษ์ควายไทยขึ้นมาครับเป็นหมู่บ้านครับ และตอนนี้เขาก็มีการเปิดเป็นวิถีอีสานด้วยเดิมทีมีอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นายอะไรนะประวิตรโพธิสุทนมั้งฮะซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรในยุคนั้นครับมีการก่อตั้งหมู่บ้านควายขึ้นมาที่ถ้าเผื่อจะไม่ผิดนะฮะอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับเป็นหมู่บ้านควายไทย ตอนนี้ที่อีสานเรามีเช่นเดียวกันครับนี่เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับ หมู่บ้าน อนุรักษ์ควายไทยพร้อม รับนักท่องเที่ยวชมวิถีอีสานครับ จากทางด้านมติชนรายงานบอกว่าหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับมีการอนุรักษ์ควายไทยมากกว่า 1,200 ตัวนะครับชมการแสดงของควายแสนรู้การไถนาด้วยควายและก็วิถีของชาวบ้านพร้อมให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมไม่รู้ว่าคนรุ่นหลังจะ รู้จักไหมนะฮะว่าเขาไถนาด้วยควายนี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะ โดยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 12 นาฬิกาและก็เวลา 15 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาครับในทุกๆวันครับ ชาวบ้านที่บ้านโนนสว่างจะนำควายที่เลี้ยงในคอกครับออกมาปล่อยหากินตามธรรมชาติที่มีหญ้าอยู่ที่ติดอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรเขื่อนอุบลรัตน์ครับและก็เป็นวิธีที่ชาวบ้านทำมาหลายปีดีดักครับโดยที่บ้านโนนสว่างแห่งนี้ก็ได้จัดเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจนทำให้ชาวบ้านกว่า 70 ครัวเรือนนะครับเลี้ยงควายรวมกันแล้วก็ 1,200 ตัวนะฮะ 1,200 ตัวเดี๋ยวเราจะไปดูภาพนะฮะ ต้องขอขอบคุณทางด้าน ทางมติชนนะครับที่ได้นำเสนอข่าวนี้ครับนะฮะ ครับนี่เป็นทุ่งเลี้ยงควายนะครับอยู่ติดกับ เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนายธวัชชัยนาสมโพธคนนี้ก็เป็นเลขานุการกลุ่มวิสาหกิจควายแสนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณธวัชชัยเองก็บอกว่าเดิมทีวิถีของการเลี้ยงควายของชาวบ้านนะครับจะปล่อยควายตามคอกออกจากคอกตอนเช้าตอนเย็นก็จะมีการต้อนควายนะครับกลับเข้าคอกครับแหมนึกถึงตอนเป็นเด็กเลยนะครับ และก็ระหว่างการเดินทางนะฮะการระหว่างการทางเดินนะครับควายก็จะมีการถ่ายสิ่งปฏิกูลบ้านเราเรียกว่าขี้ควายนี่แหละครับออกมาตามทางครับทั้งมีกลิ่นเหม็นและก็สร้างความไม่พอใจให้แก่คนในชุมชนแต่ว่าหลายปีก่อนหน้านี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงการเลี้ยงใหม่คือการปล่อยควายเป็นเวลาครับทำให้ควายนี้ไปถ่ายปฏิกูลเป็นที่ประจำจึงทำเกิดการเลี้ยงควายนี้เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆจากปราชญ์ชาวบ้านพร้อมกับได้ชมการแสดงควายแสนรู้การนั่งหลังควาย ริมเขื่อนอุบลรัตน์ครับที่มีวิวน้ำและก็มีภูเขาสวยงามครับและก็กิจกรรมที่ขาดไม่ได้ก็คือการใช้แรงงานควายไถนาซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะร่วมไถนากับควายได้ด้วยครับเนื่องจากว่าการใช้ควายไถนาในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากครับ นะฮะ ถ้าเผื่อสมัยก่อนนี้เขาจะมีไถดะไถแปรนะครับไถคราดนะครับเพราะฉะนั้นก็สมัยก่อนนี้เราจะเห็นควายนี้เป็นปกติวิสัยทุกวันนี้หายากมากครับนี่ฮะหมู่บ้านอนุรักษ์ควายนะที่บ้านโนนอุดมบ้านโนนสว่างนะครับ โอ้ อยู่ห่างจากอำเภอภูเวียงเพียงแค่ประมาณ25กิโลเมตรเองนะครับ และก็เป็นหมู่บ้านที่มีการเลี้ยงควายนะฮะจำนวน 1,200 ตัวครับ นะฮะ โดยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่นครับนี่ฮะการเลี้ยงควายสมัยนี้ก็ และก็สำนักงานปศุสัตว์ของอำเภอภูเวียงด้วยนะครับ มีการให้อาหารนะฮะผ่านกระบะ จนเกิดเป็นกลุ่มเลี้ยงควายของอำเภอและก็มีการจัดตั้งให้เป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับ และก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ระดับเขต 4 ปี 2523 และก็เข้าร่วมหมู่บ้านอนุรักษ์และก็พัฒนาควายของกรมปศุสัตว์นะฮะ และก็มีการฝึกควายจนแสนรู้และได้รับรางวัลนะครับในระดับประเทศมาแล้วไม่ธรรมดาครับนะฮะ ควายนี้หน้าตาสดใสเชียวนะครับหน้าตาใสแป้วเชียวเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทางท่านผู้นำนิดหนึ่งครับ
เราเริ่มขยับมานะครับขยับมาเพิ่มมูลค่าเราเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับในแต่ละครอบครัวแต่ละครัวเรือนนะครับที่เลี้ยงควายนะครับก็จะมีต้นทุนอยู่แล้วก็คือเรื่องของมูลควายนะครับมูลควายนี้สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับคนที่มีควายนะครับสามารถจำหน่ายนะครับออกสู่ท้องตลาดได้เพื่อที่จะประคับประคองใช้ในการดำรงชีวิตนะครับและนอกเหนือจากนั้นคือตัวของควายเองนะครับเราเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์แต่ว่าเราก็ต้อง มีการดำรงชีวิตนะครับเราก็มีการคัดสรรนะครับภายในกลุ่มของพวกเราก็จะมีโครงสร้างของพ่อปราชญ์นะครับไม่ว่าในเรื่องของพ่อปราชญ์ในเรื่องของ พ่อค้าปราชญ์ในเรื่องของลักษณะของควายการสุขาภิบาลต่างๆ ชุดนี้นะครับเราก็มีการจำหน่ายออกบ้างในลักษณะที่มันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นตัวไหนไม่สวยหรือว่าตัวไหนที่มันลักษณะไม่ได้เราก็มีการจำหน่ายออก นอกจากนั้นก็คือเรื่องของการแสดงควายแสนรู้ครับซึ่งเป็นจุดเด่นของวิสาหกิจควายแสนรู้ก็คือควายที่นี่สามารถที่จะ ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ทำควายสวัสดีนะครับนั่งหลังควายนะครับแล้วก็การจัดตั้งกลุ่มตรงนี้ก็คือมีการสร้างองค์กรขยายเครือข่ายให้กับ บุตรหลานลงสู่ บุตรหลานของพวกเราเพื่อที่จะให้อนุรักษ์ไว้สืบต่อไปครับสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โควิดปัจจุบันก็ยอมรับว่ามีผลกระทบครับแต่ก่อนเดิมทีมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเราเข้ามาเป็นหมู่คณะหรือว่าเข้ามาเป็นครอบครัวนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจมาดู ศึกษาเรื่องของควายนะครับเราก็ถามว่าตอนนี้มีผลไหมมีผลมากครับ แต่ว่าก็ยังประคับประคองก็ยังมีเข้ามาอยู่ในกลุ่มย่อยครับคือตามจำนวน ที่ทางรัฐบาลบังคับแต่ว่าเราก็พร้อมเปิดให้ในการเรียนรู้ที่จะสำหรับคนตั้งใจเรียนรู้จริงๆครับนักท่องเที่ยวก็ห่างๆครับรายได้ก็ค่อนข้างที่จะถดถอยครับผม
ครับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ดูว่าถดถอยไปเนื่องจากว่าสภาวะของโควิด -19 นะครับแต่ก็ยังมีเข้ามาบ้างรายได้ก็ถดถอยไปเข้ามาเรียนรู้เรื่องต่างๆจากปราชญ์ของชาวบ้านครับขอบคุณทางด้านมติชนนะครับที่ได้เลือกนำเสนอข่าวนี้ครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวที่ปรากฏการณ์เกิดขึ้นคล้ายๆกับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คล้ายๆกับเชียงใหม่แต่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮาครับนั่นคือจู่ๆมีเสียงระเบิดดังขึ้น คล้ายๆกับเสียง ระเบิดครับ แล้วชาวบ้านเองก็สอบถามกันจ้าระหว่านผ่านทางด้านกลุ่มไลน์และก็กลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับว่า what happened นะครับเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มของคืนวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวของไทยรัฐรายงานบอกว่าชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดเลยต่างก็ตื่นตกใจได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายระเบิดครับตามมาด้วยแสงแรงสั่นสะเทือนเกือบทุกอำเภอครับโดยเฉพาะที่อำเภอวังสะพุงอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายได้ยินเสียงและก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากบ้านนะฮะจนสั่นไปทั้งหลังครับและก็มีผู้คนจำนวนมากสอบถามผ่านกลุ่มไลน์และก็ Facebook ว่าเกิดอะไรขึ้น What happened นะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าเห็นคล้ายกับดาวตกสีเขียวพุ่งไปทางทิศเหนือของสปป.ลาวครับ บางคนก็บอกว่าเห็นเป็นดาวหางแต่ก็ยังไม่สามารถจะระบุได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนี้เกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเดาแล้วนะฮะให้ผมเดาจากประสบการณ์ของการรายงานข่าวมาคาดว่าน่าจะมีดาวตกเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้ตกในเมืองไทยเรานะครับแต่ว่าน่าจะตกอยู่ที่ฝั่งของ ทางด้านประเทศสปป.ลาวครับอาจจะมีดาวตกและก็เสียงดังสนั่นขึ้นคล้ายกับปรากฏการณ์ที่ทางด้านจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงใหม่เมื่อต้นเดือน มิถุนายนที่ผ่านมาครับก็คล้ายๆกันนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันในเช้าของวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของข่าวบ้านเฮานะฮะนำมาฝากกันครับ และก็ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากครับเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนี่ย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับและก็นอกจากนั้นเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ และก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับนะฮะแล้วล่าสุดนี้ครับเสี่ยแจ้ครับไพบูลย์คำศรีครับได้มีการเพิ่มการให้บริการแก่อุบลเซอร์วิสครับเพื่อรองรับความต้องการของพี่น้องป้องปายนะครับนั่นคือเป็นตรอ.นะครับ เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดบริการทุกวันเลยครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็น แบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับนั่นคือรับฝากต่อทะเบียนครับ รับฝากต่อทะเบียนเรียกว่าแบบ one stop service นะครับรถมาคนมานะครับเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ครับท่านนำรถมาแล้วท่านก็กลับไปทำงานต่อที่ทำงานได้หรือว่าจะกลับมาที่บ้านแล้วทางนี้ก็จะบริหารจัดการให้โดยที่ท่านไม่ต้องดำเนินการเองครับเรียกว่ามาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรตอนนี้เอกสารได้รับและกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการไปไม่ถูกโทรสอบถามครับ062-201-5510ครับอุบลเซอร์วิส1997แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า 40 ปีเลยนะครับกว่า 40 ปี และก็เดือนเมษายนที่ผ่านมานี่ก็ไปเปลี่ยนเลนส์แว่นตาและก็กรอบแว่นตาแบบใหม่ด้วยแม่นะครับคนลำพังดูหน้าตาก็ดูดีอยู่แล้วเบ้ยนะครับ พอเปลี่ยนแว่นตาใหม่ดูดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับมั่นใจในอุบลการแว่นนะครับไปได้เลยครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าเขื่อน